สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมท่าน เข้าสู่ฟุตบอลสนุกๆกับพีสมาย กลับมาพบกับฟุตบอลดีๆเช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านไปรับชมฟุตบอล AFC Champions League ในรอบ final ครับนัดที่ 2 บุรีรัมย์พบกับทางด้านเอานารียาครับ และก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ทางด้าน เจ้าบ้านอย่างบุรีรัมย์จะมาในเสื้อสีดำครับ ส่วน คู่แข่งอย่างเอานาริยาจะมาใน เสื้อสีน้ำเงิน เหลืองครับ
So hello and welcome to everyone who joined us for our live coverage of the second
มากัน ที่ฟุตบอล AFC Champions League ในนัดชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ครับ
of this final. After a victory on their travels, the hosts return to a hero's welcome as their team coach pulled in, and the mood here
บุรีรัมย์พบ กับเอานา ริยาครับ และ นี่ครับ ความสวยงาม
is really quite something.
ของ ถ้วยแชมป์
It is like the crowd awaiting a coronation, the calm before a euphoric storm.
รายการ AFC Champions League ครับ และวันนี้ ครับ
They are itching to go.
บุรีรัมย์ก็จะมาเล่นเกมใน
We are all itching to go, waiting for the conclusion
นัดที่ 2 ของรอบชิงชนะเลิศครับ
of these ceremonious formalities.
นำทีมมาโดยอันเดสซูเนสครับสำหรับทางด้านบุรีรัมย์
And this must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world. It really does have a very special feel to it. So the hosts, no doubt, looking to wrap this up in style.
line up ทางฝั่ง
It is the concluding part of the final.
บุรีรัมย์ ครับ มาในระบบ 3-5-2
Listen, Peter, having brought this final home with the lead intact, it's always tempting to
วันนี้คู่กลาง เป็นรัตนากรกับจักรพันธ์แก้วพรหม ครับ
try and put this beyond your opponents as soon as possible.
คู่หน้านี้เป็นกุสตาจับคู่กับ
But it's just not as easy as that, especially when there's so much at stake like there is here.
สุภชัย ใจเด็ดครับตัวรุก เป็นสุภโชคสารชาติ และทาง
The old saying goes,
เอานัทลียะครับมาเล่นในระบบ 4-2-3-1
play the game, not the occasion, and this game is still very much there for both teams to win.
หน้าเป้านี้เป็น ฮัม ดาราครับ ส่วนตัวรุกตรงกลางนี้เป็นทางด้านกูริลาโน่ครับ ในแดนกลางนี้ก็มีเปตอสยืน ช่วยตรงแผนตรงกลางอยู่นะครับแล้ว เริ่มเกมครับบุรีรัมย์เพียว
So what are we to expect in this final?
มังกร มาที่พรรษา ต่อมาที่ศาสลัก
Look, we can only hope for a final that will be free-flowing,
กลับมาพรรษา พรรษา
end-to-end and highly entertaining.
เปิดข้ามมาให้นฤบดินทร์
But fear of defeat can often dominate emotions, so don't be surprised if it gets nervy and tense.
กลับมาที่อภิวัตร รัตนากร ยังเซตเกมกันอยู่ครับ มาที่ ศาสลัก
And it's got through.
ไหลมาให้กูเอสตา เปิดจังหวะนี้มาให้สุภโชค
He has got through to him.
มาที่สุภชัยแล้วสุภชัยเลือกยิงเรียบร้อยครับโก
Chance.
โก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  1-0ครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดออกนำจากสุภชัยใจเด็ด
Beautifully dispatched. There was no reaching that. Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, never mind one. There was real venom in the strike and clear composure from the placement.
ดูกันอีกครั้งครับ จังหวะของบุรีรัมย์สุภโชคจ่ายมาให้แล้ว สุภชัยวิ่งตามมายิงในจังหวะนี้ครับ เป็นการออกสตาร์ทของบุรีรัมย์ที่ เริ่มต้นได้ดีครับ เริ่มเกมครึ่งแรกมาไม่นานก็ ทำประตูได้แล้วครับ1ประตู1-0 ครับ
Buriram United take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
บุรีรัมย์ออกนำ แล้วที่บู โน่ เปตอสไมคอน
Well, Peter, the emphasis should now switch to winning it rather than even thinking about losing it.
เชลี ดวลกับจักรพันธ์แล้วสุดท้าย ออกครับ
It'll be a throw-in.
อับดุลมาดูได้ทุ่ม แล้วทุ่มมาให้ไมคอนกับที่มาดูแล้ว
It'll be a throw-in again.
ได้เป็นลูกทุ่มอีกทีนึงครับ ทุ่มมาให้เชลี แล้วจักรพันธ์
Out again from Florian.
ก็ทำบอลออกไปครับ ลูกทุ่มโดยมาดู ทุ่มมาให้เชลีโดนจักรพันธ์เบียดอยู่แล้วจ่ายมาให้กูริลาโน่กับที่มาดู
Giuliano.
เปิดจังหวะนี้มาแล้ว
To head it!
ขึ้นเทคตัวมงก็ยังใส่สกอร์ไม่ได้ครับ
Delivery control. Buriram United can defend those situations better by stopping the crosser at source.
สำหรับ ฮัมดารา ดูกันอีกครั้งครับ เลือกเปิดข้ามมาแล้วนี่ครับจะเทคตัวมงก็ไปติดทางด้าน น่าจะเป็นพรรษาเหมวิบูลย์ครับแล้วลูกตั้งแต่โดยไมคอน
Maicon with the short one.
จังหวะลูกเตะมุมแล้วจังหวะนี้ นฤบดินทร์เอา ผ่านไปไม่ได้นฤ บดินทร์แล้ว
He's making good use of his strength there.
อยู่ที่มาดู โดนเบียดอยู่มาดู
Just refuses to get
ใจยิงเองไหมมาดูยังไม่ยิงมาดูยัง
Giuliano.
เลือกอยู่แล้วมาที่กุลิลาโน่
Ball glued to his feet.
โดนนฤบดินทร์แก้ไขได้แล้วอยู่ ที่สุภชั
Wasn't very far from making something happen by himself.
ยจะเล่นจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับติดผู้เล่นของเอานาริยะแล้วเปิดจังหวะนี้มาตูเนสต้องเข้ามาช่วยแล้วตูเนสเปิดจังหวะนี้มาเอา
Lovely to see.
ยังไงครับจังหวะนี้กลับมาที่ไมคอน เอากาบาลี
There has been just the early goal here, and the score is 1-0.
กุลิราโน สุภโชคแก้ไขได้กลับมาที่พรรษา เปิดมาจะให้นฤบดินทร์แล้วต่อมาให้สุภชัย แล้วสุภชัยยังไงดีไหลมาจังหวะนี้จะให้สุภโชค สุภโชคยังได้แล้วมาที่นฤบดินทร์ พลิกหนีมา สุภโชคยกจังหวะนี้มาจะให้กูเอสตายังเก็บได้ นฤบดินทร์สุภโชค
He's got away.
แล้วสุภชัยจะยิงนี้ไม่ได้ครับ ยังติดผู้เล่นของเอานาริยะอยู่
Giuliano hoists it forward.
แล้วมาที่ ฮัมดารา
Good challenge, he just stood firm.
จักรพันธ์เข้ามา บีบแก้ไขได้ รัตนากร
Played to approach the ball.
ต่อมา ที่สัสลักษ์ กูเอสตาไหลจังหวะนี้มาให้สุภชัยแล้วสุภชัยมาที่สุภโชค สุภโชคต่อมายิงนี้ไม่ได้ครับ
It's off target and by quite a way. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks
ดูกันอีกครั้งครับจังหวะ การเล่นเกมบุกของบุรีรัมย์ จ่ายมาให้สุภโชคเลือกซัดจังหวะนี้ก็ ยังใส่สกอร์เพิ่มไม่ได้ครับ ทดเวลาการแข่ง1 นาทีครับแล้วมาที่ไมคอน แล้วก็จบเกมใน 45 นาทีแรกครับ
Halfway point of the final.
เป็นทางด้าน
So there you have it.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
Excellent half of football.
ที่
Still had its moments.
ออกนำเอานาริยะไปก่อน 1-0 ครับ
Possession, one goal. More than decent game up to now. Half time in the final, Jim. Buriram United leading a cagey game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break.
มาดูไฮไลท์ครับเริ่มจากนาทีที่ 10 ครับจังหวะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ประตูแรกก็มาจากทางด้านสุภชัยใจเด็ดในจังหวะนี้ครับ จากการแอสซิสต์ของสุภโชคสารชาติ ดูกันอีกครั้งครับ สุภโชค จ่ายมาให้สุภชัยใจเด็ดแล้วเลือกยิงด้วยเท้าขวาเข้าไป และถัดมาครับนาทีที่ 20 เอานาริยะก็มีจังหวะได้ลุ้นประตูบ้างจากฮัมดาราขึ้นเทคตัวหม่งจังหวะนี้ก็ ยังใส่สกอร์ไม่ได้ครับแล้ว ช่วง ท้ายเกมของครึ่งแรกครับสุภโชคสารชาติได้มีโอกาสง้างเท้ายิงเองก็ ยังใส่สกอร์เพิ่มไม่ได้ครับ มาดูสถิติในช่วง 45 นาทีแรกครับ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเริ่มจากทางฝั่งบุรีรัมย์ครับ ครองบอลอยู่ที่ 57% เอานัส 43% จังหวะการผ่านบอลบุรีรัมย์ 28 เอานัส 23 shot on target บุรีรัมย์ 2 เอานัส 1 บอล intercept ครับตัดบอลกันไม่ได้คนละ1ครั้ง และในจังหวะที่ เป็นจังหวะดวลกันตัวต่อตัวครับบุรีรัมย์ทำไปได้3ครั้ง เอานะทำไปได้2ครั้ง กลับมาชมเกม 45 นาทีหลังกันต่อครับ
And we're underway.
เอานะจะได้บุกคืนบ้านแล้วบอลอยู่ที่บู
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football.
โน่ ต่อมา ที่เปตอส เลือกจ่ายยาวมาจังหวะนี้ กลับมาที่อัมราเบตไม่ผ่านสัสลักษ
Amrabat. And it's played forward.
์เปิดบอลจังหวะนี้มากูเวสต้าเก็บบอล ไม่ได้ครับจังหวะนี้
Just got the ball.
แล้วเปลี่ยนมาให้อาคาบารี เชอรี่ไม่ผ่านจักรพันธ์แล้วจักรพันธ์เปิดจังหวะ นี้มา
Just got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
บอลอยู่ที่กูเวสต้า มาที่สุภโชคจะเล่นจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับ จะสวนยังไม่ได้ครับสำหรับบุรีรัมย์เอาแล้วจังหวะนี้จักรพันธ์แย่งได้ จักรพันธ์มาที่กูเวสต้าไหลออกด้านข้างไปแล้วพลิกหนีมายังได้อยู่ครับ
And the counter is on.
กูเวสต้า ไหลมาให้สัสลักษ์เปิดจังหวะนี้มาสุภโชค
And helps to get it away. Well read, sorted that out.
ไม่ได้ ครับจะ ขึ้นมงยังไม่ได้ กับที่รัตนากร จักรพันธ์ ตวัดมาให้นฤบดินทร์
Forward it goes.
แล้วอยู่ที่สุภชัย
Ball's loose, who's getting there? Giuliano.
เป็นเกมบุกของเอานาดบ้างเอา รัตนากรเสียบอลไปแล้วจังหวะนี้อยู่ที่กุลิลาโน
And here's Amrabat.
อัมราเบตไม่ผ่านสัสลักษ์ เอาแล้วฟาวครับ
Buriram United have a free kick.
จังหวะนี้ เป็นการทำฟาวได้ใบเหลืองไปเลยครับสำหรับอัมราเบต ดูกันอีกครั้งครับ โอ้ยเต็มหน้าสัสลักษ์เลยครับจังหวะนี้
Time for a change of personnel.
เดี๋ยวบุรีรัมย์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ เอากุเอสตากับสุภโชคสารชาติออกแล้วใส่สุพนันเหมือนตากับ จ้องเจยองลงเล่นแทนครับ แล้วศิวรักษ์เปิดมาให้นฤบดินทร์มงจังหวะนี้มา อยู่ที่สุพนัทไหลต่อมาให้นฤบดินทร์ มาที่จักรพันธ์แล้ว
He's managed to get himself.
ล้ำหน้าครับจังหวะนี้
Gets it upfield.
โจนเปิดยาวมา
Tries to get it forward quickly.
ที่เกมบุกของ เอานะแต่โดนแย่งไปแล้วแจยองเปิดข้ามมาให้สัสลักษณ์มงต่อมาจะให้รัตนากรก็ไม่ได้แล้ว
It's way out wide.
มาที่เกมบุกของเอานะเปิดข้ามมาจังหวะนี้
Played back in. Not quite.
สุดท้ายบอลออกครับ
Well, there's going to be another change here. Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
แล้วเอา กังนำออกครับแล้วใส่ฮาซาวิลงเล่นแทนครับสำหรับเอานาริ
It's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real honest shift.
ยัต แล้ววีรัมย์ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับถอดสัสลักษ์ไหประโคนออกแล้วใส่ กรกฎวิริยะอุดมศิริลงเล่นแทน ศิวรักษ์ เปิดยาวมา อยู่ที่กรกฎ จะเปิดจังหวะนี้ก็ไม่ได้ครับแล้วสุดท้ายบอล ออกครับ
For a throw. Couple of changes then in quick succession.
เอา นัดเปลี่ยนตัวเพิ่มอีกหนึ่งคนครับเอา ฮัมดาราออกครับแล้วใส่ มูซาลงเล่นแทน กรกฎทุ่มกลับมาให้พรรษา ตูเนส เจยอง จักรพันธ์ยกต่อมาให้ นฤบดินทร์เอา
Finds himself eased off the ball.
นฤบดินทร์ เปิดบอล จังหวะนี้มาให้สุภชัย
Nicely measured pass.
เปิดจังหวะนี้มาแล้วจะให้สุภชัยก็ไปไม่ถึงแล้วจังหวะนี้อยู่ที่เชอรี่ทดเวลาการแข่ง10 นาที แล้วเปิดยาวมาแล้วก็จบเกมครับจบเกม90 นาทีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะเอานาริยาไปได้
The day.
1-0 รวมผล2นัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะเอานาริยาไปได้ 2-0
It is for all connected with the team. It's a day for pride, a day for glory, another grand
ก็ได้ เป็นแชมป์ฟุตบอล AFC Champions League
glittering history.
ไปครอบครองได้สำเร็จครับ คว้าไปได้อีกหนึ่งถ้วย trophy แล้วกัปตันทีมในวันนี้ของบุรีรัมย์ครับอันดาสตูดาส วันนี้ก็สู้เต็มที่แล้วครับสำหรับทางด้าน เอานาริยัตแต่ก็ ไม่สามารถ เอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ครับ และนี่ครับ แชมป์ AFC Champions League ตกเป็นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พา trophy ไปได้อีกหนึ่ง trophy ครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยินดีกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยครับที่คว้าถ้วยแชมป์ได้อีก1ถ้วย มาดูไฮไลท์กันครับเริ่มจากนาทีที่10ครับจังหวะประตูชัยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจาก สุภชัยใจเด็ดคนนี้ครับ จากการแอสซิสต์ของสุภโชคสารชาติ แล้วนาทีที่20ครับเอานาริยานมีจังหวะได้ลุ้นทำประตูบ้างจากฮัมดาราจังหวะนี้ครับได้เทคตัวมงแต่ก็ ยังไม่เข้ากรอบครับแล้วถัดมานาทีที่45วงหนึ่งครับสุภโชคสารชาติมีโอกาสได้ง้างเท้ายิงจังหวะนี้ก็ ยิงไปไม่ตรงกรอบครับ และนาทีที่74ครับอัมราแบตก็ไปทำฟาวใส่สัสลักไหประโคนครับรับใบเหลืองไป แล้วก็จบเกม90นาทีครับ เป็น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะเอานาริยัตไปได้ 1-0 รวมผล2นัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะเอานะไปได้ 2-0 คว้า ถ้วยแชมป์ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกไปครอบครองได้สำเร็จครับ และ Man of the Match ในวันนี้ครับเป็นผู้เล่นหมายเลข9ของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สุภชัยใจเด็ด ก็สู้เต็มที่แล้วครับสำหรับทางด้านเอานาริยาตแต่ก็ พ่ายแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ แล้วเราจะมาดู โปรแกรมในนัดที่เหลือของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ในนัดหน้านี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะเปิดบ้าน ต่อสู้กับบีจีปทุมยูไนเต็ดครับ เป็นเกมโตต้าไทยลีก นัด ที่ 29 ของซีซั่นนี้ครับแล้ว ในเกมถัดมาครับก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายของโตต้าไทยลีกครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับทางด้านสุโขทัย FC และ จากการที่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอาชนะ เอานาริยาในฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ก็ทำให้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ได้ ไปเล่นในฟุตบอลรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ เป็นเกมฟุตบอลใน เป็น รายการฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกครับเป็นรายการที่วัดกันว่าสโมสรนี่ สโมสรไหน แข็งแกร่งที่สุดครับ ก็จะแข่งกัน2รอบครับจะมีรอบ semi-final แล้วก็ รอบ final ครับ และสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วในครั้งหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ครับกับเกม ฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับกับรายการ ฟุตบอลสนุกๆกับพีสมายวันนี้ผมพีสมายต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ